เรื่องสั้น สนธยากาล ผู้เขียน เรมอง แวดิฟาดิสฟาว สตานิสฟาวเรมอง นักเขียนโปแลนด์ The Nobel Prize Winner in Literature nineteen twenty-four. โซกอนกำลังนอนรอความตาย มันนอนอยู่ในสภาพนี้มานานแล้ว มันล้มป่วยมาก่อน และตอนนี้ถูกทอดทิ้งเหมือนซากที่ไร้ค่า หาประโยชน์มิได้ บรรดาสาธุชนพากันพูดว่า หากฆ่ามันจะเป็นบาป แม้ว่าหนังของมันจะเอาไปฟอกได้ผืนหนังสวยๆก็ตาม ถูกแล้ว เหล่าสาธุชนจะปล่อยให้โซกอนค่อยๆตายช้าๆ อย่างเดียวดาย และไร้คนเหลียวแล บรรดาสาธุชนคนกลุ่มเดียวกันนี้ ให้รางวัลตอบแทนโซกอนเป็นครั้งคราว โดยง้างเท้าเตะมันคนละที เพื่อเตือนว่ามันออกจะตายช้าเกินไปแล้ว และพวกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรอย่างอื่นอีก นานๆครั้ง พวกหมาล่าเนื้อที่โซกอนเคยโลดแล่นวิ่งไล่ล่าด้วยกัน ก็มาเยี่ยมเยือนมัน แต่สุนัขนั้นมีจิตวิญญาณที่อัปลักษณ์ จากการคลุกคลีใกล้ชิดกับพวกมนุษย์มากเกินไป ทุกครั้งที่พวกเจ้านายส่งเสียงเรียก เจ้าสุนัขพวกนี้จะผละจากโซกอนไปทันที โดยไม่รั้งรอ มีแต่หมาล่าเนื้อพันธุ์ไซบีเรียน ชื่อลัปป่า เพียงตัวเดียวเท่านั้น ที่อยู่เป็นเพื่อนมันนานกว่าสุนัขตัวอื่นๆ ลัปปาจะหมอบงีบอยู่ใต้รางอาหาร ท่าทางเป็นทุกข์กังวลด้วยความหดหู่ เศร้าใจ กับสารรูปของโซกอน ผู้มีดวงตาโตที่ฉายแวววิงวอน และมีน้ำตาเอ่ยคลอ ดวงตาที่ทำให้ลัปปาตกใจกลัว ดังนั้นเจ้าม้าแก่ตัวนี้จึงถูกทอดทิ้ง อยู่กับความทุกข์ทรมานอันอ้างว้าง โดดเดี่ยว มันมีวันเวลาเป็นเพื่อน วันเวลาอันสดใส สวยงามสีชมพู หรือวันเวลาอันอึมครึมและเจ็บปวดรวดร้าว ซึ่งทำให้ในคอกที่มันอยู่ เต็มไปด้วยเสียงคร่ำครวญ ร้องไห้ วันเวลาเหล่านั้นจ้องมองเข้าไปในดวงตาของโซกอน แล้วผละจากไปอย่างเงียบๆ ราวกับหวาดหวั่นพรั่นพรึง แต่โซกอนหวาดกลัวเฉพาะเวลากลางคืนเท่านั้น กลางคืนสั้นๆ อันเงียบสงัด แสนอึดอัดและน่ากลัวของเดือนมิถุนายน ช่วงเวลานั้นแหละ ที่โซกอนรู้สึกว่ามันจะตายแน่ๆ เจ้าหมาแก่ตื่นตกใจแทบจะเป็นบ้า ด้วยความกลัวมันกระชากดึงเชือกที่ผูกล่ามคอ และใช้กีบเท้าเตะถีบผนัง มันอยากจะหนีออกไป วิ่งและวิ่งไป วันหนึ่ง ขณะดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนคล้อยใกล้จะตกดิน โซกอนลุกพรวดพราดขึ้นยืน จ้องมองแสงสว่างที่ส่องเข้ามาทางรอยแตกบนผนัง แล้วเปล่งเสียงร้องขึ้นอย่างเศร้าสร้อยโหยหวนยาวนาน ไม่มีเสียงตอบจากความนิ่งสงบเงียบงันของทิวาวันที่แสนสนิททิดเชื้อ ซึ่งกำลังจะพ่ายลา พวกนกนางแอ่นบินโฉบไปมา บ้างส่งเสียงร้องดังมาจากรวงรัง บ้างก็พุ่งฉวัดเฉวียน ดุจลูกธนูปลายขนนก อยู่ท่ามกลางฝูงแมลงสีทอง ที่บินว่อนอยู่ในรังสีแสงสุดท้าย จากทุ่งที่อยู่ไกลออกไป ได้ยินเสียงหวดเคียวด้ามยาว เกี่ยวตัดหญ้าดังเพียงฟ้าวอย่างแข็งขันแว่วมา และจากท้องไร่ท้องนาที่เต็มไปด้วยเมล็ดธัญพืชและดอกไม้ ได้ยินเสียงเสียดสีส่ายไหว เสียงกระซิบ เสียงผึ้งและแมลงบินดังหึ่ง แต่สำหรับโซกอน มีแต่เสียงอันเงียบสงัดล้ำลึกที่ทำให้มันตัวสั่นสะท้าน ความตื่นกลัวต่อความมืดจู่โจมเข้าครอบงำมัน เจ้าหมาแก่เริ่มกระตุกดึงเชือกผูกคออย่างคลุ้มคลั่ง จนเชือกขาด แล้วมันก็หนีออกไปที่ลาน
แสงแดดทำให้นัยน์ตาของโซกอลพร่ามัว ขณะเดียวกัน ความเจ็บปวดกัดแทะลำไส้และเครื่องในของมันอย่างทารุณ มันยืนก้มหัวคอตกไม่ไหวติง ดังกับว่ากำลังนิ่งงัน อย่างไรก็ตาม โซกอลค่อยๆมีสติรู้สึกตัวขึ้นมาทีละน้อยๆอีกครั้งหนึ่ง ภาพความทรงจำอันเลือนรางถึงไร่นา พงไพรและท้องทุ่ง ลอยเลื่อนตามกันเข้ามาในสมองของเจ้าม้าแก่ ความรู้สึกอยากห่อตะบึงอย่างไม่อาจฝืนต้านได้ ผุดขึ้นมาข้างใน เป็นความปรารถนาจะพิชิตระยะทางอันกว้างไกล เป็นความกระหายอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป โซกอลจึงตั้งต้นเสาะหาทางออกจากลานอย่างขมีขมัน ลานนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส โดยสามด้านติดกับอาคารโรงเรือนต่างๆ มันค้นหาอย่างไร้ผล พยายามแล้วพยายามอีก แม้ว่ามันแทบจะทรงตัวยืนไม่อยู่ แม้ว่าการขยับตัวเคลื่อนไหวทุกครั้งจะก่อให้เกิดความเจ็บปวดแสนสาหัส และแม้ว่าเลือดจะยังคงไหลออกจากบาดแผลเดิมก็ตาม ในที่สุด โซกอมาสะดุดหยุดอยู่ที่รั้วไม้ด้านหนึ่ง ที่ซึ่งมันมองเห็นบ้านใหญ่โตหลังหนึ่ง มันเพ่งจ้องสนามหญ้าที่อยู่ตรงหน้า ซึ่งปกคลุมด้วยดอกไม้ และมีสุนัขหลายตัวนอนผึ่งแดดอยู่อย่างสุขารม มันมองดูตัวบ้านซึ่งมีหน้าต่างสะท้อนแสงอาทิตย์ เป็นประกายสีทองระยิบระยับ แล้วเจ้าม้าแก่ก็เปล่งเสียงร้องขึ้น เหมือนจะวิงวอนอย่างน่าเวทนา ถ้าหากมีใครสักคนเข้ามาหาโซเกา แล้วพูดกับมันด้วยถ้อยคำอ่อนโยนแกมปราณี หรือเอามือลูบขนของมันอย่างปลอบประโลม มันคงจะยินดีล้มตัวนอนลงและตายไปอย่างเต็มใจ แต่รอบๆตัวมีแต่ความอ้างว้างเปล่าเปลี่ยว ผู้คนและบรรยากาศซึมเศร้าหงอยเหงา สงบสงัด โซเกาเริ่มกัดราวเหล็กอย่างอับจนสิ้นหวัง เตะถีบประตูและทุ่มน้ำหนักตัวทั้งหมด กระแทกใส่กระทั่งบานประตูเปิดผาง มันจึงเดินเหยาะย่างเข้าไปในสนาม และตรงไปยังระเบียงบ้าน โดยยังคงส่งเสียงร้องอย่างเศร้าสร้อยน่าสังเวช แต่หามีใครได้ยินมันไม่ เจ้าม้าแก่ยืนอยู่ที่นั่นเนิ่นนาน มองดูหน้าต่างที่มีผ้าม่านปิด และกระทั่งถึงกับก้าวปีนขึ้นบันไดไปบนระเบียง จากนั้นมันก็เดินวนรอบบ้าน ฉับพลันดูเหมือนว่าโซเกาลืมเลือนทุกสิ่งทุกอย่างไป ทันใดมันมองเห็นแต่เพียงภาพของไร่นาอันกว้างใหญ่ไพศาล ที่เต็มไปด้วยเมล็ดธัญพืช ไร้ขอบเขตดุจทะเล แผ่ออกไปไกลสุดลูกหูลูกตาจนถึงขอบฟ้า ด้วยความเคลิบเคลิ้มดุจมนต์สะกดกับภาพฝันอันเย้ายวนในจินตนาการ เจ้าม้าแก่รวบรวมกำลังที่ลดน้อยลงเรื่อยๆ ยกเท้าก้าวเดินตุปัดตุเป๋ไปข้างหน้า โซเกาสั่นระริก ในตาขุ่นมัวฝ้าฟางด้วยความทุกข์ทรมานยิ่งขึ้น มันหายใจฝืดฝาดอย่างหนักหน่วง และเอาจมูกซุกไซสูดดมไปบนพื้นหญ้าที่เปียกชื้นเพื่อบรรเทาความร้อนในรูจมูก มันกระหายน้ำมาก แต่มันยังคงก้าวเดินโซเซไปต่อไป โดยถูกผลักดันจากความตื่นกลัว ความมืด และแรงกระตุ้นที่ไม่อาจฝืนต้านได้ให้หนีไป
ขณะที่เจ้าม้าแก่เดินลากขาซวนเซอยู่ท่ามกลางตอซังข้าวหวานและข้าวโพด เท้าของมันหนักขึ้นเรื่อยๆ ร่องดินที่ถูกไถพรวนเป็นเหมือนหลุมพรางกับดัก ต้นหญ้าพันแขนขาและลากดึงมันล้มลง พุ่มไม้ขึ้นขวางทางเดิน พื้นโลกเหมือนกับกระตือรือร้นจะฉุดดึงมันเข้าไปหา บ่อยครั้งที่รวงข้าวบดบังขอบฟ้าลับไปจากสายตาของมัน วิญญาณอันเบื่อหน่ายสงสารของมัน จมดิ่งลึกลงไปลงไปในห้วงมืดดำแห่งความหวาดกลัวอันน่าสยดสยอง โดยไม่สามารถระลึกจดจำสิ่งใดได้ โซเกาเดินขยกเขยกด้วยตาที่มืดบอด ก้าวไปข้างหน้าราวกับอยู่ในม่านหมอกหนา นกกระคาตัวหนึ่ง ซึ่งกำลังเดินนำหน้าลูกๆของมัน ตกใจโผบินขึ้นทันทีทำให้มันสะดุ้งตกใจ หยุดยืนนิ่งไม่กล้าขยับตัวเคลื่อนไหว ฝูงอีกาที่บินข้ามท้องทุ่งไปอย่างเงียบๆ พากันโผลองเกาะบนต้นสาลี่ และหยุดมองดูมันพร้อมกับร้องกากา และทำเสียงครอกครอกอย่างชั่วร้าย
โซเกาลากสังขารเข้าไปในทุ่งหญ้ากว้าง แล้วทรุดตัวลงนอนบนพื้นดินด้วยความเหนื่อยล้า มันเหยียดแข้งขากางออกไปเต็มที่ แหงนมองขึ้นไปบนท้องฟ้า และถอนหายใจอย่างน่าสมเพชเวทนา พวกอีกาบินลงมาจากต้นไม้ แล้วกระโดดไปมาอยู่บนพื้นดิน จากนั้นก็ขยับใกล้เข้ามาเข้ามา ต้นข้าวโพดโน้มเอนลงและจ้องมองมันด้วยดวงตาสีแดงเหมือนดอกป๊อปปี้ พวกอีกายังคงกระโดดเข้ามาใกล้เรื่อยๆ พลางลับจะงอยปากกับกอหญ้าแข็งๆ บางตัวบินข้ามร่างโซกอ พลางร้องกากาอย่างกระเฮี้ยนกระหือรือ และบินต่ำลง ต่ำลง กระทั่งมันมองเห็นดวงตากลมๆที่น่ากลัว และจะงอยปากที่เผยออ้าอย่างประสงค์ร้าย แต่มันไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวได้ เจ้าม้าแก่เอากีบเท้าโขกกับพื้นดิน และเพ้อฝันว่ามันกำลังวิ่งควบข้ามทุ่ง ในการไล่ล่า โดยมีพวกหมาล่าเนื้อวิ่งเคียงข้างมันและเห่าเกรียวกราว เผ่นโผนไปอย่างรวดเร็วราวกับสายลมพัด ความเจ็บทรมานทวีขึ้นอย่างสาหัส จนมันแผดเสียงร้องขึ้นอย่างดุร้าย และกระโดดลุกขึ้นยืน พวกอีกาแตกฮือและบินหนีไปพร้อมกับร้องเสียงดังบาดหู แต่ตอนนี้เจ้าม้าแก่มองไม่เห็นสิ่งใดแล้ว ไม่เข้าใจอะไรแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รายรอบตัวมัน กระเพื่อมสั่นไหว หมุนติ้ว แกว่งโยน แตกละเอียด มันรู้สึกตัวเองกำลังจมดิ่นลง เหมือนติดอยู่ในหล่มโคลนลึก อาการหนาวสั่นยะเยือกแล่นไปทั่วร่าง โซกอล้มตัวลงนอนแน่นนิ่ง ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว สนธยากาลทอแสงปกคลุมทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเงียบเชียบ เสียงเห่าของสุนัขตัวหนึ่งแว่วดังมาแต่ไกล ลับปาวิ่งมาหาเพื่อนของมัน แต่โซเก่าจำมันไม่ได้แล้ว เจ้าสุนัขแก่เลียตัวเพื่อน และวิ่งไปเห่าไปในท้องทุ่งนั้น เห่าเรียกขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครมา หมู่ต้นหญ้าเพ่งมองเข้าไปในดวงตาที่เบิกโพลงของโซกอ บรรดาต้นไม้เคลื่อนตัวเข้ามาหา แล้วเหยียดยื่นกิ่งก้านที่คล้ายกรงเล็บมาแตะตัวมัน พวกนกนิ่งเงียบงัน สิ่งมีชีวิตนับร้อยนับพัน ไต่คลานขึ้นไปบนตัวของเจ้าม้าแก่ เพื่อกัดแทะ จิกข่วน และฉีกถึงเนื้อหนังของมัน พวกอีการ้องเสียงดังอย่างอกสั่นขวัญหาย ลับปา ขนพองตั้งชันด้วยความหวาดหวั่นพรั่นพรึง มันร้องครางและส่งเสียงหอนโหยหวนอย่างน่าขนลุก จบบริบูรณ์